สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเอาเครื่องสำอางที่เราใช้หมดแล้วนะคะ เอามาเล่าให้ฟังว่าใช้ตัวไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาเริ่มเลยอันแรกเป็นพวก makeup ก่อนละกันนะคะ ก็ makeup จะมีน้อยนะ อันแรกเลยก็จะเป็นที่เขียนคิ้วของเมลินดาค่ะ มันก็จะมีหัวแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ auto ค่ะ หมุนเอา หัวมันจะเป็นแบบหัวแบบกลมๆอ่ะ ไม่ใช่เหลี่ยม ไม่ใช่แบบ ยังไงอ่ะ ไม่ใช่หยดน้ำอ่ะ เป็นหัวกลมๆนึกออกปะเออ อันเนี้ยเขียนดีมาก เราใช้มาหลายอันแล้ว สีที่เราใช้ก็คือสีเดียวกับสีผมเรานะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อ่อนไปประมาณแดงนั่นแหละ เบอร์อะไรก็จำไม่ได้แล้ว อันเนี้ยใช้ดีมาก มันจะไม่แข็งไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไป ก็เลยเออชอบอันนี้มากที่สุดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะหมดเร็วหน่อย เพราะว่ามันนิ่ม แต่ว่ามันติดทนไม่เยิ้มอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเลย ก็จะเป็น บี บี ของ Queen ค่ะ ตัวนี้เป็น Whitening Magic บี บี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกสองตัวนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นกันแดดได้เลย แต่ว่าเราใช้หมดแล้ว ก็คือมันจะเป็นกล่องใครดูแบบเราเปิดถุงช็อปก็จะเห็นว่าเราซื้อมากล่องนึงมันจะมีสามซองใช่ไหมเราใช้อันนี้กล่องนึงแล้วก็ที่เหลือก็จะแบ่งให้เพื่อนใช้นะคะ เป็นบริษัทเดียวกับเวลคอร์ดนั่นแหละ คือจะบอกว่ามันติดทน โอเคนะ มันปิดรูขุมขนดี ปิดทนแล้วก็คุมมันดี แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ตัวนี้แล้ว ซุปเปอร์ขาวถึงสามเท่า เราไม่เห็นว่ามันจะขาวมากเลย แล้วว่าแบบผิวสีเข้มก็ใช้ได้นะ โอเค น่า น่าลองอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ ถามว่ามัน มันดีพอๆกับเวลคอร์ดที่ ที่คนนิยมใช้ไหม เราว่าอันนี้ไม่ ไม่ดี ไม่ดีเท่า เท่าเวล เวลคอร์ดที่เป็นหลอดสีแบบ เอ่อ สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยน่ะ อันเนี้ยจะแบบเหมือนกับวาวๆมากกว่า จะไม่ค่อยแบบว่า มันจะบำรุงมากกว่านะคะ จะไม่ค่อย matte เท่าไหร่นะ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น เอ่อ เป็น บี บี ของ Skin Food ตัวนี้เป็นตัว test เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ Good Afternoon Rose Lemon Tea นะคะ เป็น บี บี ที่มีกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกหนึ่งตัวนะคะ ก็เรา เราซื้อมาซองหนึ่งนะ อันนั้นนะบีบออกมาแล้วไม่ ไม่มี บี บี เลย ก็คือตัวนั้นเราจะ รู้สึกว่าเราจะซื้อ เอ่อ เป็นรุ่นอะไรอะ รุ่นน้ำผึ้งอะ คือบีบออกมาไม่มี บี บี เลย เหมือนเขาหลอกเรานะคะ แต่ตัวนี้ใช้ประมาณ สองสาม ครั้งหมดแล้วค่ะ ก็จะบอกว่ามันปกปิดน้อยมากๆ แล้วก็แบบเหมือนกับบำรุงซะมากกว่า ไม่ค่อยจะติดทนเท่าไหร่นะ ก็คือมันวาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะมีเบอร์นะ เพราะตรงนี้มันเขียนว่าเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นรูปมะนาวตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เราว่าไม่ค่อยติดทนแล้วก็แบบฉ่ำวาวจนเกินไปนะคะ หรือว่ามันเป็นตัว tester มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค มาถึงอันต่อมาอันนี้แหละของโลอาซูนะคะ เป็น base makeup ที่มีกันแดด ยี่สิบสอง พี เอ บวก สอง ตัวค่ะ ปริมาณ หนึ่ง กรัมเราได้ตัว tester มาลอง สอง อันใช่ไหมตัวนี้แหละทำให้เราเสียเงินเป็นพันเลยนะคะ แค่ตัว tester ตัวเดียวก็คือเราใช้แล้วมันดีมาก มันฉ่ำ มันวาว มันมี shimmer นิดๆ เวลาเอ่อทาลงไปแล้วแบบลงแป้งฝุ่นทับเท่านั้นแหละก็คือเอ่อไปตรงที่มีไฟนีออนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนมีออร่า มีประกายฉ่ำวาวอะไรเงี้ย มันเหมาะกับผิวเรา เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน เราซื้อตัวตัวไซส์ใหญ่มา มาใช้แล้วนะคะ ตัวเนี้ยดีมากจริงๆ เป็น base makeup ของโซวาซูนะ ทีนี้ก็มาถึงตัวต่อมา ตัวนี้เป็น ไบโอเดอร์มาเป็นสีเขียว ตั้งนานเพิ่งจะหมด อันนี้เพิ่งจะใช้หมดนะ ก็อันนี้เป็นไซส์ ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็สีเขียวๆอย่างนี้แหละเนาะ และก็ที่เราใช้หมดก็คือว่าเราเอามาเช็ดตา มันจะเช็ดมัดมัสคาร่าสำหรับตัวที่กันน้ำมากๆอ่ะไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าเช็ด ตาที่แบบว่าอายแชโดว์พวกนี้ออกอยู่นะ ที่เราเอามาเช็ดหน้าอย่างเงี้ยมันต้องใช้สำลีหลายแผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเปลืองนะ ก็คือประมาณนั้น แต่ว่าก็ดีแต่ว่าก็แพงนิดนึงอ่ะ แต่ว่าเราก็อยากลองอ่ะนะคะ ก็เลยเออ ก็คือว่ามันยังไงอ่ะ เช็ดแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนได้ล้างหน้าจริงนะคะ โอ โอเค รู้สึกสะอาด แต่ถ้าจะให้ซื้อมาขวดใหญ่ๆแล้วมาใช้ทุกวันคงไม่ไหวอะค่ะ เปลืองมากๆ มันอาจจะเหมาะสำหรับแบบเดินทางแบบอยู่บนเครื่องบินหรือว่าไปแบบอยู่บนรถนานๆอะไรเงี้ย อยากจะเช็ดตาเช็ดหน้าให้มันสะอาด โอเค ตัวนี้เราแนะนำเลย โอเค ใช้ ใช้ดีอยู่นะคะ แต่เราว่าเอ่อของ ของร้านบูธที่เขาออกใหม่อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ของร้านวสันต์ที่ออกใหม่ที่เป็นแบบน้ำอ่ะ ที่เช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำอ่ะ อันนั้นใช้ดีเหมือนกัน เราจะไปหาซื้อมาใช้อยู่นะ โอเค ก็ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็นกันแดดตัวนะ เป็นของโลฮาชิลตัวเนี้ย เนื้อมันหนักแล้วก็เปลี่ยนสีผิวจริงจากผิวแบบดำเป็นขาวได้ เป็นกันแดดที่มี เอ่อ ทำให้ตัวขาวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ เอ่อ มี เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอ บวก ก็คือมันทำให้ตัวเราขาวแล้วก็มันติดทนมันไม่ เอ่อ สำหรับเราเป็นคนผิวแห้งไง เราก็เลยชอบอะไรที่แบบเหนียวเหนียวติดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทา ถ้าใครไม่อยากให้มันเหนียวมากก็ทาสิ่งนี้ แล้วก็ทาแป้งทับลงไปมันก็จะได้ไม่เหนียว โอเค เราชอบตรงที่ว่ามันเนื้อมันหนักแต่มันติดทนมันเหนียวมันทำให้ผิวเราชุ่มชื้นดีด้วยนะคะ ก็มันกันแดดดีแหละ คือบ้านเราแดดมันแรงมันก็เลยต้องใช้แบบอะไรที่กันแดดดีๆหน่อยติดทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นตัวเราจะดำแล้วเป็นฝ้าเป็นกระ บางทีเราก็ใช้สิ่งนี้มาทาแบบหน้าของเรานะคะ คือบางคนเขาคือตัวก็ใช้กับตัวแต่ว่าเราก็ใช้กับหน้านะ บางทีแล้วแต่อารมณ์นะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็น เอ่อ เราก็เป็นคนที่ใช้คอนแทคเลนส์นะ ก็คือ <laughs> ใช้หมดไปหลายรุ่นแล้ว แต่ก็เพิ่งจะเอามาให้ดู อันนี้เป็นสวิตตี้ค่ะ เราจะใช้สีน้ำตาลนะ เราก็ไม่ได้ใส่แบบว่าทั้งวันนะ ใส่แบบ เอ่อ สี่ห้าชั่วโมงก็ถอดแล้วใส่เก๋ๆเล่นๆไปอย่างเงี้ยแหละ ใส่ให้ตัวเองสวยๆไปอย่างเงี้ย นี่เป็นของพรเกษมคลินิกค่ะ เป็น เอ่ ทารอยสิวนะ เราก็ยังเป็นสิวอยู่นะ เป็นหลอดอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาทนะคะ สามกรัมเองใช้แป๊บเดียวก็หมด ก็คือเวลาที่เป็นสิวฮอร์โมนนะสิวแบบทีละเม็ดสองเม็ด เวลาสิวหายมันจะมีรอยใช่ไหม ก็ใช้ตัวเนี้ยแต้มแต้มก่อนนอนเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันจะเป็นเนื้อครีมแหละ ถามว่าหายไหม มันก็หายค่ะ ก็คือแต่ว่ามันอาจจะเห็นผลช้านะ อ่ะ มาถึงอีกอันนึงก็จะเป็นกันแดด อันนี้ตัว tester ของคิวนะคะ เป็นกันแดดสำหรับตัวนะ ก็คือเนื้อมันจะเบาๆ ทาลงไปแล้วแบบ มันกลืนไปกับผิวเลยอะ โอเคก็ดีนะ แต่ว่ามันหลอดแค่นี้แค่ไม่กี่กรัมเนี่ย เราใช้ครั้งเดียวหมด ก็คือแค่แขนสองข้างหมดแล้ว โอเค ประมาณนั้น ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเลยเป็นสกินแคร์ของอันนี้ที่ใช้หมดนะคะ ก็คือ Sinite Gift Set ตัวเนี้ย ในในกล่องเนี้ยมันจะมี เอ่อ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร cleansing gel อ่ะ เอ้ย เป็น เป็น เป็นโฟมล้างหน้านะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าตัวนี้ ใน ในเซตเนี้ย Sinite เนี่ย คือเราใช้จริงๆนะคะ ก็คือว่าเรา ตัวเนี้ยมันจะเป็นโฟมล้างหน้า ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราชอบมากที่สุด เนื่องจากว่า คือพอล้างออกมาแล้วมันแบบหน้ามันจะเงาเงาอ่ะ มันวาวๆ แต่ว่ามันไม่แห้งจนเกินไป มันชุ่มชื้น มันรู้สึกสะอาดมากๆเลยนะคะ ก็แต่เราไม่ชอบตรงที่ว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแตงกวาและก็ยาผสมกัน แล้วก็เป็นสีเขียวๆนะ แต่ว่าล้างออกมาแล้วมันดี ฟองมันเยอะ มันแบบว่าใช้เช้าเย็นอะไรเงี้ย มัน มันรู้สึกดี อันนี้คือสิ่งที่เราชอบที่สุดในเซตนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมี เอ่อ หลังล้างหน้าก็จะมี เอ่อ ตัวนี้นะ จะเป็นสีเขียวๆใช่ไหม เออ ตัวนี้จะผสมแบบว่าช่วยลด เอ่อ ปัญหาสิว ก็คือฆ่าเชื้อสิว ก็คือตัวนี้มันจะเป็นเนื้อครีมสีเขียวๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า กันแดด จะ อันนี้ไม่ใช่กันแดด อันนี้เป็นตอน ตอนเย็นใช่ไหม เป็นสีทอง แต่ว่ามันจะออกเป็นเนื้อเจลเจล เจลเจลนิดนึงอะนะคะ ก็ตัวเนี้ยคนที่ใช้แรกๆจะรู้สึกแบบยุบยิบยุบยิบนิดนึง เพราะว่ามันผลัดเซลล์ผิว เอ่อ เซลล์ผิวเราจะหลุดออกมาอะไรเงี้ย อันนี้ใช้ก่อนนอนเวลาเดียวนะคะ ก็ตัวนี้แหละที่ทำให้แบบฝ้าเราจางลง กระเราจางลงนะคะ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบใส ใสขึ้นอะไรเงี้ยมาก บางคนก็บอกว่า เอ่อ มันจะทำให้หน้าแบบว่าบางลงนะ ก็คือแบบว่า คือถ้าหน้ามันหยาบมันก็จะแบบทำให้ผิวเราดูแก่ๆหยาบๆนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือเราเป็นคนที่แบบว่าชอบผัดเอาเซลล์ผิวเก่าออกหน้ามันจะได้ดูใสบ้างอะนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็มีอีกตัวนึงเป็นกันแดดของเขา อันนี้จะเป็นแบบเนื้อแบบ เอ่อ ไม่ใช่มูสอะ เป็น เป็นครีมแหละ ตัวนี้จะเกลี่ยยากนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ ไม่ได้ผสมน้ำมันออกไปนะคะ เราใช้ตัวนี้เป็นกันแดด แต่ว่าเราก็ต้องลงกันแดดตัวอื่นซ้ำ เพราะว่าเรากลัวแดด แดดบ้านเรามันแรงนะคะ ก็คือสกินแคร์นะมัน ผิวแต่ละคนมันถูกกับอะไรมันไม่เหมือนกันไงแต่ถ้าใครใช้แล้วแบบว่าหน้า เป็นผดเป็นผื่นหรือว่าอ่าไหม้อะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่สกินแคร์สำหรับผิวหน้าเราแล้วค่ะโยนทิ้งดีกว่านะคะก็มันอาจจะไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าใช้แล้วดีก็ใช้ต่อไปแต่ว่าคนที่เขาใช้ก่อนหน้าเราเขาบอกว่าใช้ตัวเนี้ยถ้าหน้าดีแล้วให้สลับไปใช้ตัวอื่นบ้างเราก็ทำอย่างนั้นค่ะก็คือเราเป็นคนที่ใช้สกินแคร์แล้วแบบว่า ใช้ ตัวนี้ดีแล้วก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเรื่อยๆก็เหมือนเรากินอาหารเสริมแหละเราก็จะไม่กินอะไรแบบซ้ำๆก็คือกินตัวนี้แล้วเราก็เปลี่ยนไปกินตัวอื่นบ้างอะไรเงี้ยทีนี้มาอีกอันนึงเป็นของพรเกษมเหมือนกันนะเวลาที่เราเป็นสิวเราจะ ไปหาที่พรเกษมมันหายเร็วดีเวลาเขาเลเซอร์ใช่ไหมคือเราจะเป็นสิวเต็มหน้าก็คือเวลาที่แบบว่าเออ แพ้เครื่องสำอางอะไรเงี้ยแพ้รองพื้นเราจะแพ้รองพื้นได้มากกว่าสกินแคร์นะคะก็นั่นแหละเราถึงจะไปหาเขาเวลาเป็นสิวอุดตันเวลาที่เราทำความสะอาดหน้าไม่ดีมันจะเป็นสิวอุดตันใช่ปะ เขาจะเลเซอร์ให้เลเซอร์เพื่อเปิดหัวสิวออกมันจะหายเร็วมันอาจจะเป็นรอยน่ากลัวเป็นตุ่มนิดนึงแต่ว่ามันจะหายเร็วโอเคไปครั้งหนึ่งแบบสี่ห้าพันจบก็คือเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันไม่จะเป็นมันจะไม่เป็นสิวอีกอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเป็นครีมทารอยดำเช้าเย็นก็คือรอยสิวรอยกระรอยฝ้าแล้วบอกตรงว่ามันไม่หายอ่ะเอออันเนี้ยสามกรัมเหมือนกันร้อยสี่สิบบาทเราเสียเงินกับรอยกระมาเยอะมากบอกตรงมันมันจนท้อนะคะทีนี้ เอ่ออายุขนาดเราเราก็เลยจำเป็นต้องแบบว่ากินอาหารเสริมควบคู่ไปด้วยเพื่อให้รอยสิวและรอยฝ้ารอยกระมันจางลงทำให้หน้ามันไบรท์แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะตัวนี้ที่เรากิน ตัวนี้เป็น L-Carnitine Apple Plus ค่ะตัวนี้ตัวที่เน้นในเรื่องของการลดน้ำหนักนะมันจะเป็นซองแล้วก็ชงผสมน้ำน้ำเย็นๆน้ำอุ่นก็ได้แล้วก็ดื่มตัวเนี้ยเรากินแค่กล่องเดียวกล่องนึงอะราคาข้างกล่องมันจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทมีสิบซองเรากินตัวนี้ไม่ถึงเดือนนะแล้วก็ไม่ได้กินทุกวันน้ำหนักเราลดไปโล กินตัวนี้ควบคู่กับการ ควบคุมอาหารมันจะทำให้น้ำหนักเราลดลงจริงคืออายุขนาดเราใกล้วัยสี่สิบแล้วนะคะแต่ว่า เออน้ำหนักลดไปโลนึงดีใจมากๆเลยแล้วก็รูปร่างเรากระชับ สมส่วนแล้วก็มันเป็นวิธีลดน้ำหนักแบบปลอดภัยไม่มีผล ข้างเคียงไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆต่อเออคือกินอะไรก็ตามที่มันแบบผลข้างเคียงน้อยมันจะปลอดภัยกับตัวเรานะคะก็ตัวกินตัวเนี้ยมันจะเป็นผงแอปเปิลมันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินแอปเปิลเขียวถ้าใครแบบว่าถนัดกินแอปเปิลเขียวนะคะกินตัวนั้นก็ลดน้ำหนักได้เหมือนกันตัวนี้เรากินเอ่อก่อนอาหารสักกี่นาทีส่วนใหญ่เราจะกินก่อนอาหารเอ่อเช้านะคะ มันจะเร่งเผาผลาญตัวนี้มันจะมีอิน อินูลินก็คือตัวนี้จะเปลี่ยนน้ำตาลในตัวเราให้กลายเป็นพลังงานมันก็เลยไม่ไม่ไม่อ้วนนะคะแล้วก็มี L-Carnitine เร่งเผาผลาญประมาณนั้นมีวิตามินซีแล้วก็มีเอ่ คอลลาเจนมันจะทำให้ผิวเราดี แล้วก็วิตามินซีก็จะทำให้ผิวเราขาวใสประมาณนั้น ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเนี้ย ราคา สิบ ซอง สามร้อย กว่าๆหรือ สี่ร้อย อะไรเงี้ย ก็เราว่ามันลงทุนกับสิ่งนี้มันปลอดภัยแล้วก็ดีโอเคเลยล่ะ และทีนี้มาถึงอันต่อมาก็จะเป็นผมบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแชมพูสระแล้วเปลี่ยนสีผมทันที มันจะมีกลิ่นเอ่อเหมือนกับยาย้อมผมนิดๆแต่ว่าไม่แรง จะบอกว่าเราจะทำให้ผมเราสีเข้ม อันนี้เป็นสี น้ำตาลบอนโกอะไรเงี้ย น้ำตาลอ่อนๆแหละ น้ำตาลประกายทองนะคะ เรา มันแค่เป็นประกายอะ มันไม่ได้เปลี่ยนสีผมเราเลยนะ จริงๆนะ ก็คือแต่ว่าเราหลังจากเราใช้ตัวนี้ไปคนก็จะทักเยอะขึ้นนะคะ ว่าทำไมผมเราเป็นแบบเงาเป็นประกายจังเลย เออ คงจะเป็นเพราะตัวนี้แหละ มันไม่ได้เปลี่ยนสีผมให้เข้มในทันที คงจะเป็นเพราะสีผมเรามันอ่อนอยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่า มัน มันไม่ได้เข้มแบบ แบบในรูปนะคะ คงต้องใช้หลายครั้งประมาณนี้ เขาบอกว่าสระทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที มันก็จะเปลี่ยนสีทันที เราใช้แล้วมันแค่แบบว่าทำให้ผมเป็นเงาเป็นประกายแค่นั้นแหละ มันจะทำให้ผมแบบไม่ ไม่เสียจนเกินไป มันทำให้สีผมแบบเป็นประกายซะมากกว่าที่จะเปลี่ยนสีตาม ตามในรูปนี้นะคะ โอเค มาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ของ ซี แอนด์ ซี นะคะ ตัวนี้ใช้มาหลายอันแล้วก็ไม่รู้จะใช้อันไหน แล้วก็ใช้แต่อันนี้มัน มันถูกดีอ่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเอง แล้วก็ซื้อทีก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ เอาไว้ล้างคราบคอนแทคเลนส์ เอาไว้ล้างคราบโปรตีนของคอนแทคเลนส์ แล้วก็คราบไขมันอะไรอย่างเงี้ยให้มันสะอาดนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็น อ่า สเปรย์พ่นที่ดัดขนตา ก็คือเวลาเราจะปัดมาสคาร่าใช่ไหม เราก็ดัดขนตาก่อน ตัวเนี้ยเราซื้อมาจากฮ่องกงค่ะ ราคาจำไม่ได้แล้วซื้อมานานมาก เพิ่งจะใช้หมดนะคะ มันเป็นสเปรย์ฉีดพ่นไปที่ดัดขนตานะคะ ที่ ที่ดัด เดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า อ่ะ มันจะพ่นไปตรงเนี้ย มันจะเป็นสเปรย์พ่นน่ะ คือสเปรย์เสร็จ เสร็จแล้วเอาผ้าเช็ดหรือว่าเอาสำลีเช็ดอย่างเงี้ย แล้วก็มาดัดขนตา มันจะทำให้ขนตาเราอ่ะงอนขึ้น งอนจริงๆ แล้วก็ทำให้ที่ดัดขนตาของเรา คือรักษาคุณภาพของยางที่ดัดขนตา แล้วก็เหมือนกับเป็นตัวทำความสะอาดอีกทีนึงนะคะ เราใช้สิ่งนี้เราก็แบบว่ารู้สึกว่า คือถ้าใช้เสร็จแล้วแบบว่าไม่เช็ดเนี่ยนะ มันจะแสบๆตาที่ดัดขนตาของเราอ่ะสะอาดขึ้นนะ โอเค มาถึงอันต่อมาก็จะเป็น ครีมหมักผมแล้วก็อบไอ้น้ำผมทรีทเมนต์ผมนั่นแหละ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ เอ่อ แคริ่งนะ เป็นคอลลาเจน บำรุงผม บางทีเราก็ใช้ตัวนี้แทนครีมนวดเลยนะคะ ก็เราจะเป็นคนที่อบไอ้น้ำผมทุกอาทิตย์นะ เนื่องจากว่าผมเรามันแบบทำสีบ่อยแล้วแบบมันจะแห้งเสีย มันจะไม่มีน้ำหนัก มันจะชี้ฟูไง ก็เลยต้องอบไอ้น้ำทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อให้ผมมันเป็นเงาแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะ อันต่อมาเลยตัวนี้จะเป็น ครีมหมักผมแล้วก็ล้างออก เป็นมันออกแบบมาสำหรับคนที่อยากให้ผมตรงอะนะคะ คือเราใช้แล้วผม มันมันเรียบจนมันแบนน่ะนึกออกปะมันมันไม่มันไม่ผิวอ่ะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าคนที่แบบผมมีน้ำหนักอยู่แล้วใช้อาจจะอยากให้ผมตรงใช่ไหมโอเคอาจจะใช้แล้วดีอยู่ตัวนี้ก็คือหลังสระผมใช้หมักทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีแล้วก็ล้างออกตัวนี้นะคะคือใช้ควบคู่กับแชมพูที่เขาออกแบบมาด้วยกันน่ะจะเห็นผลเร็วก็คือผมเราตรงแล้วก็คือเราเป็นคนซอยผมแล้วผมบางมากๆไงก็เลยแบบว่าใช้ตัวนี้มันก็ยิ่งเรียบแป้เข้าไปกันใหญ่ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะราคาซื้อในเซเว่นสิบบาทเองโอเคก็วันนี้ก็จบ แค่นี้แล้วกันนะคะของที่ใช้หมดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ